ยอยักษ์ อ่านว่า ยอ รอเรือ อ่านว่า รอ ลอลิง อ่านว่า ลอ วอแหวน อ่านว่า วอ สอศาลา อ่านว่า สอ สอฤๅษี อ่านว่า สอ สอเสือ อ่านว่า สอ หอหีบ อ่านว่า หอ ลอจุฬา อ่านว่า ลอ ออ่าง อ่านว่า อ ฮอนกฮูก อ่านว่า ฮอ